สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ครูก็จะมาแนะนำแนะแนวนะครับการทำข้อสอบเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการเก็บคะแนนนะครับว่านักเรียนจะต้องนำส่วนไหนไปตอบในแบบสอบถาม Google Form นะครับที่จะตรวจให้ได้คะแนนนะครับเร็วที่สุดนะครับและพร้อมทั้งเรียนก็ต้องแนบ รูปถ่ายการนำเสนอหรือการแสดงวิธีทำเนี่ยลงไปในคำถามสุดท้ายนะครับเหมือนกับที่เราเคยสอบมานะครับ คำสั่งนะครับทุกคนจะได้คำสั่งเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือ1นะทุกคนจะได้ให้หา1พิสัยโอเคง่ายมากนะครับก็คือนำค่ามากลบค่าน้อยนะครับ2พิสัยระหว่างคอไทหรือว่า IQR นะครับก็คือ Q3 ลบ Q1 นะครับฉะนั้นนักเรียนจะต้องใช้ความรู้เรื่องของตำแหน่งสัมพัทธ์นะครับไปหาคอไทที่1กับคอไทที่3นะครับต่อไปส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และความแปรปรวนนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในที่นี้นะครับเนื่องจากมันมี2สูตรนะครับครูก็เลย มอบหมายเลยนะครับว่าตอนนี้ให้กำหนดข้อมูลของที่นักเรียนได้ไปทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องของกลุ่มประชากรซึ่งก็คือ n นั่นเองนะครับดังนั้นในการใช้สูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นส่วนด้วย n ตัวใหญ่นะครับ นะเพราะฉะนั้นความแปรปรวนก็ง่ายเลยก็ทำไงล่ะก็คือได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมาเท่าไหร่ก็ ยกกำลังสองไม่ต้องถอดรูทนะครับเอาละไปดูนะครับว่าเราจะต้องดำเนินการในบ้างนะครับทุกคนจะได้ข้อมูลเท่ากันหมดนะครับคือตัวเลขไม่เหมือนแต่จำนวนข้อมูลจะมีทั้งหมด9ตัวเหมือนกันเลยนะครับ9ตัวเลย ไปดูเลยครับพิสัยตัวที่1ที่ต้องการหาคือขออภัยการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับ นะอันที่1ก็คือเรื่องของพิสัยนะครับก็มาจากค่ามากลบค่าน้อยนะครับมาจากค่ามากลบค่าน้อยได้เลย นะ ก็ เรียนสังเกตดูนะครับตอนนี้มากสุดเลยนะครับก็คือ นี่แหละครับ18นะครับลบน้อยสุดก็คือ2นะลบกันตอบ16โอเคนี่แหละคำตอบที่1ผ่าน1นะครับ1นะครับตอบที่1ผ่านไปแล้วนะ ถ้าจะเอาเข้าจริงๆนะ นี่ดาวแรกนี่แหละคำตอบตอบ16นี่หยิบไปตอบให้ได้นะครับนี่นะหยิบไปตอบให้ได้นะ ต่อไป ไปหากึ่งพิสัยคอทายนะครับกึ่งพิสัยคอทายทำอย่างไรนะทำอย่างไรก็ เอาข้อมูลไปเรียงให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากยังไม่เรียงนะตอนนี้ต้องเรียงก่อนนะ ข้อสอบงวดที่แล้วบางคนก็ลืมเรียงข้อมูลนะครับเอาอย่าลืมเรียงนะเอาเริ่มเรียงเลยนะครับเริ่มเลยเป็น2 3ตัดเลย2 3มาแล้ว5 5มาแล้ว5 5มี6ไหมไม่มีข้ามไปก่อน7ไม่มี8 8มาแล้ว8 2ตัว9ไม่มี 10 10 11 ไม่มีเป็น 13 ไปเลยและก็ 18 เรียงเสร็จอย่าลืมนับด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค ข้อมูล 9 ตัวเหมือนที่โจทย์บอกมาให้นะครับ ต่อจากนั้นนะเราก็ไปลุยเลย เพื่อที่จะไปหากึ่งพิสัยคอไทายทำอย่างไร ก็ ไปหา คอไทายเนาะ ตำแหน่งคอไทายที่ 1 ก็ต้องเป็น 1 ส่วน 4 คูณ n คือ 9 บวก 1เดิมๆนะ9บวก 1 เป็น 10 10 หารด้วย 4 ได้เป็น 2.5 ตำแหน่ง 2.5 อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงไหนอะนี่อยู่ตรงนี้นี่นะนี่คอไทายที่อยู่ตรงนี้ ตอบไปเลยครับนะครับ ค่าคอไทายที่ 1 จึงตอบเท่ากับ เอา 3 บวก 5 หาร 2 เลยครับมันจุด5นะครับ3บวก2 3บวกพูดผิด3บวก5เป็น 8 หารด้วย 2 ตอบ 4 ได้อีกแล้วอ้าวได้อีกแล้วนะ ไปอีกแล้ว 1 ตัวนี่แหละนะ ที่จะต้องไปเติมในช่องนะครับ ตอบ 4 นะครับไม่ใช่ 2.5 นะ อ้าวต่อจากนั้นนะครับต่อจากนั้น เราก็จะไปหาในเรื่องของ ตำแหน่งนะครับ ต่อไป ตำแหน่งคอไทายที่3นะตำแหน่งคอไทายที่ 3 ก็เขียนว่า3ส่วน4คูณ n ก็คือ9บวก1เป็น 10นะครับซึ่งก็จะมีค่าอุ้ยขออนุญาตเลื่อนนะครับมัน กินพื้นที่กัน ขยับขึ้นไปนิดนึง ก็เป็น10 10คูณ3ได้30นะครับ30ส่วนด้วย4เป็น 7.5 นี่คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ 7.5 เพราะฉะนั้นจะได้ว่าค่าคอไทายที่ 3 ก็ย่อมเป็นตำแหน่งที่ 7 เอามาไล่ดู 7 คือตรงไหน 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ระหว่าง 10 กับ 13 นะครับอยู่ระหว่าง 10 กับ 13โอ้ขออภัยนะครับ ก็ได้เลยนะก็ตอบไปเลยว่าเป็น 10 บวก 13 หาร 2 นะครับก็เป็น 11.5 นะครับเป็น 23 2 11.5 นะครับ มาอีกแล้วครับนี่แน่อีกหนึ่งคำตอบอยู่ที่ไหนล่ะดาวเขาอยู่ไหนดาวมาเติมอ้าวนี่อีกหนึ่งตัว นี่นะครับได้อีกแล้ว ต่อจากนั้น ก็ไปสรุปว่ากึ่งพิสัยระหว่างคอไทายนะครับนะมีค่าเท่าไหร่ก็แทนค่าเลยคอไทายที่3 11.5 ลบข้อท้ายที่ 1 4 เพราะฉะนั้นก็ตอบ 7.5 เสร็จเรียบร้อย ได้มาอีกแล้วนะครับคงไม่รอดแล้วดาวนะครับขอใช้เป็นตัวไฮไลท์สีเขียวแล้วกันนี่อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะไปตอบตอนนี้ตอบแล้ว4ช่องนะตอบแล้ว4ช่องนะครับต่อไป ไปดูการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเมื่อกี้ก็บอกแล้วครับว่าส่วนมาตรฐานเนี่ยใช้เรื่องของกลุ่มประชากร กลุ่มประชากรจะมีสูตรว่า ไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่อ่านตัวนี้นะอันนี้คือซิกมาพิมพ์เล็กโอม ซิกมาพิมพ์เล็กนะครับอันนี้นะ ถูกแล้วนะครับได้มาจากรากที่2ของ summation xi ลบมิวมิวตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับโดยมีสูตรว่า summation xi ส่วน n แล้วก็ n ตัวนี้เอาไว้ใช้สูตรนี่คือสำหรับกลุ่มประชากรนะครับใช้สูตรนี้นะเพราะฉะนั้นโอเคเราก็ไปหาผลบวกออกมาก่อนว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็คือเอาตัวเลขทั้งหมด เนี่ยในบรรดาทั้งหมดนี้บวกกันนะครับบวกกันเลย ครับเอามาบวกกันเลยให้มันเรียบร้อยเลย เนี่ยก็บวกเลยนะครับ20หนึ่งก็บวกแบบเรียงไปเลยนะครับนี่นะบวกนี่นะแวบเนี่ย20เนี่ยที่อ่านให้ฟังเนี่ย20บางคนก็บวกไวๆให้ไวขึ้นก็ได้นะครับบวกไงดีล่ะ มาดูวิธีการบวกนะครับให้มันเร็วหน่อยบวกยังไงเนาะดูทุกคนดูนะครับอันนี้5อันนี้รวมกันแล้วทั้งหมดนี้เป็น15อย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะอย่างนี้น่าจะเร็วกว่าต่อไปนะครับ อันนี้รวมกันเป็น เท่าไหร่ครับเป็น31อ้าว31บวกตัวนี้เข้าไปเป็น41อันนี้บวกกันเท่าไหร่ครับเป็น16 16บวกนี้ก็เป็น57 57ครับโอเค72ครับรวมกันออกมาเป็น72ข้อมูลคือ9นะครับได้72นะครับเรียนบวกบวกใหม่ดูบวกดูก็ได้นะครับแล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นจะมีค่าเป็น8ไอ้8นี่สำคัญมากนะครับบอกว่าสำคัญใน สัมค่าเฉลี่ยเลข ครูนะครับออกแบบ โจทย์ให้นักเรียนทุกคนทำ ออกแบบให้เรียนทุกคนได้ทำเองดังนั้นถ้าใครคำนวณได้ค่าเฉลี่ยคณิตไม่ลงตัวนะครับนั่นแสดงว่าเธอทำผิดเพราะครูออกแบบทั้ง42โจทย์ให้มีค่าเฉลี่ยลงตัวหมดเพราะฉะนั้นถ้าใครคำนวณแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตตรงนี้ไม่ลงตัวเจ้ามิวนี่นะคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกลุ่มประชากร ให้เธอคิดใหม่ไปรื้อใหม่เธออาจจะบวกผิดหารผิดอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราต้องนำค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยไปเข้าสู่สูตรนี้ก็คือเอาไปลบทีละตัวทีละตัวนะครับ นะ ซึ่งในกรอบครั้งนี้นักเรียนจะแสดงวิธีทำหรือไม่แสดงก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าคำว่าไม่แสดงคือไม่มีตารางไม่ใช่นะต้องมีตารางให้เห็นอย่างนี้นะแต่ที่สำคัญคือเธอต้องเขียนบางทีอาจจะเขียนว่า2ลบ8ด้วยหรือบางคนไม่เขียนลบก็ได้ครับตอบเลยครับว่าตอบลบ6นะครับมีอยู่3ลบออก8ติดลบ5มีอยู่8ลบ8เป็น0เอาแหละไม่เขียนแล้วนะไม่เขียนแล้วนะไม่เขียนให้เห็นแล้วนะครับได้ไหมได้ ถ้าใครเขียนยิ่งดีนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับ มีอยู่5เอาออกไป8ก็ติดลบ3นะครับได้0ได้ลบ3มี18ออก8เหลือ10มี13ออกไป8เหลืออยู่5มีอยู่10เอาออก8เป็น2แบบนี้ ต่อจากนั้นทำไงต่อต่อจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยเอาไปยกกำลังสองนะครับตามสูตรเลยนะจับไปยกกำลังสองทีละตัวทีละตัวนะ ก็ลบ6กำลังสองก็เป็น36 25 0 9 0 9 100อุ้ย100มี100ด้วยนะนี่100 125และก็4รวมกันลงมานะครับรวมกันลงมาให้มันเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ บวกให้ดูก็ได้9 9 27 27 9บวก9บวก9 27 27บวกอีก11 8โอเค นี่ได้เรียบร้อยเป็น208นะครับเอาละมาดูนะครับเสร็จต่อจากนั้นเรามาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับส่วนมาตรฐานนะก็คือตัว อย่างเงี้ยนะนี่สำหรับนี้นะครับ คือซิกมาพิมพ์เล็ก นะถ้าเป็น SD คือสำหรับกลุ่มตัวอย่างนะครับแต่นี้พูดถึงกลุ่มประชากร ได้มาจากรากที่2ของ summation xi ลบค่าเฉลี่ยนิดเรียกว่าตัวมิว นะครับยกกำลังสองมีค่าได้เป็น208ส่วนด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ9นะครับ9อันนี้ตอนนี้เรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะครับใช้คิดเลขได้เลยนะ ก็หารกันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หารกันให้เสร็จเรียบร้อยได้เลยนะ ในหลักเครื่องคิดเลขนะให้ดูเลย นี่เลย นี่นะครับ ก็208 หาร 9 เอาให้เห็นเลยนะครับเป็น 23.11 เอาแค่2ตำแหน่งพอ ครับ ได้ออกมานะครับ เท่ากับรากที่ 2 ของ 23.11 แบบนี้นะ นี่คือความแปรปรวนนะ ได้คำตอบความแปรปรวนแล้วนะ แต่ว่าเราต้องการหา SD เราก็ถอดรูทต่อเลยนะครับ ถอดรูทออกมาก็ได้ 4 กว่าๆนะ ถอดรูทออกมา อ่ะ อันนี้ล่ะ ต้องตะแคงอีกนะครับ ต้องตะแคงเพราะอันนี้มันหาไม่ได้ เนี่ยทางไหน อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็ไปกดเครื่องคิดเลขเองนะครับ ก็จะได้ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาว่าประมาณ 5 นะ เพราะว่าถ้ารากที่ 2 ของ 25 เนี่ยเป็น 5 ก็ออกมาประมาณนะครับ 4.81 นะครับ ประมาณนี้นะ เอาทศนิยมสัก 2 ตำแหน่ง จบเสร็จนะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบ ต่อจากนั้นนะครับคำสั่งที่ 4 เสร็จแล้วนะครับ นี่สำหรับคำสั่งที่ 3 บอกว่าไปหาความแปรปรวน เป็นคำสั่งที่ 3 เป็นส่วนมาตรฐานนะครับคำสั่งที่ 4 ให้ไปหาความแปรปรวนนะครับ ความแปรปรวนก็เท่ากับในรูทนั่นแหละ เอาในรูทมาตอบครับ จึงตอบ 23.11 หรือเธอจะเอา 4.81 ยกกำลังสองก็ได้นะครับคำตอบก็ประมาณนี้ เป็นอันสำเร็จเสร็จสรรพนะครับ ก็บริหารให้ได้ประมาณ 1 หน้ากระดาษประมาณนี้นะครับนะครูก็จะบริหารอย่างนี้ให้เสร็จ ก็อันเป็นว่าถ่ายรูปส่งนะครับ แล้วก็การทำข้อสอบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูส่งไปในลิงก์ของแต่ละห้องนะครับ ให้ใช้เลขที่ตัวเองในการทำเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เอาไปใช้นะครับ ส่วนที่ครูไฮไลท์ไว้ก็คือสิ่งที่เธอต้องนำหยิบไปตอบนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ทิ้งไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เรียนรู้ต่อในคลิปต่อไป สวัสดีครับ